โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม LuckyShiShi ในเกม ROV นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวกิจกรรมเหมือนเดิมนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยก็น่าจะมาแป๊บเดียวนะเพราะว่ามีแค่กิจกรรมเดียวเท่านั้นนะครับก็คือตาอัญเชิญสกิน support นะครับผมตอนนี้ก็เอามาขายแล้วในราคาที่ถูกมากๆเลยนะทุกคนเพียงแค่ สี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับผมจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์เท่านั้นเนาะและก็สกินที่เราจะได้จากกล่องนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สกินด้วยกันนะซึ่งทั้ง เจ็ด สกินนี้เนี่ยจะเป็นสกินระดับ limited สีเขียวทั้งหมดเลยนะทุกคนซึ่งจะมีสกินของฮีโร่ตัวไหนบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละฮีโร่เลยนะครับ Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนมีบริการเติมเกม ROV ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง สิบ เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปดูทั้ง เจ็ด สกินเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกกิจกรรมนึงกันก่อนนะครับลืมพูดไปนะเมื่อกี้ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการล็อกอินรับสกินฟรีนะครับผมของสลิมเนาะก็จะเป็น Shangri-La Lancer นะครับผมก็จะเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับของสลิมเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แจกฟรีกันทุกคนนะถ้าเกิดว่าล็อกอินครบ สิบ วันนะครับก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินเพื่อรับของรางวัลกันด้วยนะครับผมโอเคครับทีนี้เรามาดูสกินของทั้ง เจ็ด ฮีโร่นะครับที่เราจะได้จากกล่องราคา สี่สิบเก้า คูปองกันนะครับเริ่มที่ฮีโร่ตัวแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นสกิน limited สีเขียวเนาะของยิปเน็ตนะครับอ่าซึ่งน้องเนี่ยก็มีอยู่แค่ สาม สกินเองนะทุกคนเออใครเป็น main ต้นไม้ของพ่อเนาะก็ค่อนข้างน่าเห็นใจนะทุกคนเพราะว่าแบบไม่มีสกินเท่ๆใช้เลยเนาะ ROV เนี่ยก็เปิดมาตั้งหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีสกินใหม่ๆให้น้องเลยนะสำหรับสกินที่ สอง ก็จะเป็นสกินของกิลเดอร์นะครับผมก็จะเป็นสกินโจรสลัดเนาะใครยังไม่มีก็จัดได้นะสำหรับสกินนี้สกินที่สามนะครับผมก็จะเป็นสกินของโตโร่นั่นเองนะครับและสกินที่สี่นะครับผมก็จะเป็นสกินของคลิสิกนะครับผมสกินที่ห้านะครับก็จะเป็นสกินของแกล็กและสกินที่หกนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยน่ารักที่สุดแล้วนะในบรรดาทั้ง เจ็ด สกินที่เขาเอามาขายนะครับผมนั่นก็คือสกิน Devil ของน้องซิปนั่นเองนะครับก็จะเป็นน้องซิปเวอร์ชันปีศาจนะครับผมคือแบบโคตรน่ารักเลยนะสกินนี้เนี่ยข้างหลังมีซิปด้วยนะทุกคนสมชื่อเลยนะอ่าใครที่ main น้องอยู่แล้วนะครับถึงใน rank เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เล่นกันเนาะเพราะว่าโดนแบนตลอดเลยนะครับแต่ว่าเก็บไว้ก็ดีเนาะสกินน่ารักแบบนี้นะครับผมและสกินสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสกินกราลูด้าหรือว่าสกินพญาครุฑของเซเนียลนั่นเองนะทุกคนแบบทองอร่ามมาเลยนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นสกินไฮไลท์ของกล่องนี้นะทุกคนใครที่อยากจะได้เนาะก็จัดได้เลยนะอันนี้น่าจะเท่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดาสกินทั้งหมดนะอ่าของซิปน่ารักสุดของเซเนียลเท่สุดนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะทุกคนก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้เนาะในร้านค้านะครับผมในราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะครับเลือกรับได้เลยนะครับผมหนึ่ง skin เนาะโดยที่แบบไม่ต้องสุ่มนะครับผมคือจริงๆถ้ามันส่งเป็นของขวัญได้นะทุกคนผมก็อยากแจกเหมือนกันนะเอออันเนี้ยอยากแจกทุกคนเลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีแบบส่งของขวัญให้เนาะถ้าจะส่งเนี่ยก็มีแต่แบบต้องเติมคูปองให้เพื่อนๆเอาอ่ะเออซึ่งมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนะทุกคนก็เลยเออยังไม่ได้แจกนะสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละนะสำหรับกิจกรรมของวันนี้นะครับมีแค่กิจกรรมเดียวปิดท้ายเดือนมกราคมนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมเข้ามาซื้อกันด้วยนะครับโอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็เอาไว้เท่านี้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่แวะมาดูกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม rov นะครับผมก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ติดตามข่าวสารเกม rov ใหม่ๆในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ